เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ Toyota Revo นะคะ Smart Cab นะคะ 2.4e นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ปี 2017 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ สายลุยไม่ต้องคุยให้เสียเวลา คอนเซ็ปต์นี้ยังใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่าสภาพนะคะโดยรวมนะคะคือเหมาะแก่การใช้งานมากๆเลยนะคะ พร้อมลุยไปทุกที่กับลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันรอบๆคันเลยค่ะ โอเค เป็นไงบ้างคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะคะ สีก็คือเป็นสี silver นะคะ ซึ่งสีนี้นะคะก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะคะสำหรับเขาเรียกอะไรสำหรับสายกระบะนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไปดูด้านในกันเลยนะคะ มันเป็น Smart Cab เราก็จะเปิด cab ได้ด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ค่ะ กว้างขวางมากนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะคือไม่มีรอยยับรอยย่นหรือขาดเลยนะคะ โอเค แล้วก็ ตรงคอนโซลกลางนะคะ มีหน้าจอใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ไปที่คอนโซลด้านบนนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสายลุยของเรานะคะ อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะว่า Toyota Revo คันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะสำหรับ Toyota Revo Smart Cab คันนี้นะคะ 2.4e ปี 2017 นะคะ ราคาเพียงแค่ 555,000 บาทเท่านั้นเองนะคะว้าวๆมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะชมรถเพิ่มเติมนะคะ ก็มาชมได้ที่ Master Certified Used Car สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะคะ หรือจะโทรหาเราก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0659844139 0659844139 นะคะสำหรับวันนี้นะคะใหม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากไว้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย